Angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything?
สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็กลับมากับเซิร์ฟ MC-PalaCraft 1.6.2 นะครับผม ที่พูดจะช้านี่คือกลัวพูดผิดนะครับ แทบจะทุกคลิปเลยที่มาเซิร์ฟอยู่ในเซิร์ฟนะครับถ้าพูดผิดนะครับ ก็ IP เซิร์ฟนะครับ mc-palacraft.com เลยนะครับ เปลี่ยนตอนนี้มี IP ใหม่แล้วนะครับ แต่ IP เก่า .gm-colo นี่ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเค วันนี้นะครับผมจะมาพาทำ quest น้ำ quest เมืองน้ำนะครับ <coughs> ที่เพิ่งอัปเดตมาเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้อัดคลิปสักทีนะครับ วันนี้ก็จะมาอัดพาทำดูนะครับ เพราะว่ามีหลายๆคนทำไม่เป็นเหมือนกันนะครับ ไม่รู้ว่าต้องเริ่มทำ quest จากตรงไหนอะไรยังไงนะครับผม เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ spawn ที่เดี๋ยวใกล้จะเปลี่ยนใหม่แล้วนะครับ ก็รอดูกันไปแล้วกันนะครับ โอเค วิธีเริ่ม quest น้ำนะครับ ให้เราเดินออกมาครับ แล้วเราก็จะเห็นตึก quest นี่ใช่ไหม เดินเข้าไปเลย ต้องเริ่มกับ NPC ผู้มีพลังจิตนะครับ อยู่ในชั้น2นะครับผม มีใครตามมาปะ ไม่มีเลยนะครับ รู้สึกเงียบเหงานะครับ ช่วงเช้าคนออน 44 คน ผู้มีพลังจิตนะครับ เอาดินแรกก่อน เดี๋ยวนะ เอาดินแรก quest เริ่มต้นธาตุหนึ่งนะครับ เจ้าอย่ากวนข้า ข้ากำลังใช้สมาธิอยู่นะครับ เรื่องของมึง <laughs> เจ้ารู้จักธาตุทั้งสองไหม ข้ารู้สึกว่าธาตุทั้งสองอ่ะกำลังปั่นป่วนนะครับ คงต้องการผู้ที่จะแบบควบคุมพลังพวกนั้นได้นะครับ เจ้าลองไปดูไหมล่ะที่เมืองนี้มีอยู่2ธาตุคือธาตุน้ำและธาตุไฟ ซึ่งตอนนี้เมืองไฟยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่ได้เริ่มทำเลยด้วยซ้ำนะครับ ขอรอ spawn ใหม่เสร็จก่อนแล้วกันนะครับ แต่ก่อนที่เจ้าจะไปข้าขอทดสอบเจ้าก่อนดีกว่า ว่าเจ้าจะมีโอกาสเป็นผู้ควบคุมพลังทั้งสองหรือไม่นะครับ ให้ทำตามภารกิจ นะครับผม งั้นก่อนอื่นเลย ตอนนี้ข้าเริ่มหิวน้ำแล้ว พูดมากเกินไปหน่อย เจ้าช่วยไปหาแก้วน้ำมาให้ข้าหน่อยสิ ฮะ ทำไมมึงหิวน้ำแล้วเกี่ยวอะไรกับกูล่ะครับ หา mission นะครับ ให้หา ขวดน้ำนะครับ ที่มีน้ำมา1ขวดนะครับ ก็มีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ ไม่รู้เขียนไว้ทำไมเหมือนกันนะครับ แอดมินกำลังหัดเรียนภาษาอังกฤษอยู่หรือเปล่า ก็ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ โอเค วิธีหาขวดน้ำนะครับ ให้เราครับคราฟ ขวดเปล่ากัน เอาตัวคราฟวาง โต๊ะไอขวดเปล่าเนี่ยต้องใช้กระจก3อันนะครับ เอามาวางเป็นรูปตัว V นะครับ วางตัว V แบบนี้ จะได้ขวดมา3ขวดนะครับ ตักน้ำขวดเดียวพอ โอเค แล้วขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็มีคนจัดกิจกรรมด้วยนะ ก็โอเคครับ แอดมินจะได้ไม่เหนื่อยมากนะครับ กิจกรรมแค่วันละครั้งนะครับ ตอนนี้ แล้วก็ในช่วงปิดเทอมนะครับ ขอแจ้งไว้ก่อนนะครับ อาจจะจัดกิจกรรมเกือบทุกวันนะครับ เราจะยกเว้นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์เราจะไม่จัดนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องขอเวลาพักบ้างแหละนะครับ แต่แรกจะเอา2วันนะ แต่เอาแค่วันเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าเห็นใจคนเล่นเหมือนกันนะ ไม่ได้เล่นกิจกรรมเนี่ย โอเค กรวกกรวกกรวก เสียงแดกน้ำ โอ้โห พูดได้ชัดเจนมากนะครับ สบายขึ้นเยอะ ต่อไปเริ่มภารกิจเลยแล้วกัน โอ้ย ทำไมปวดท้องอย่างนี้ โรคกระเพาะเหรอเนี่ย ข้าไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าแล้ว เจ้าช่วยไปหาอาหารให้ข้าหน่อย แต่ข้ากินแค่แอปเปิลทองนะครับ ชิบหายแล้ว หาแอปเปิลทองธรรมดา 16 ชิ้น แอปเปิลทองครับ แพง <laughs> ไม่รู้แพงมานะ แต่ 16 ชิ้นน่าจะเกือบหมื่นๆอยู่นะครับ ผมจะ บอกวิธี craft ให้แล้วกันนะครับ แอปเปิลทองครับ 16 ชิ้นนะครับ ต้องใช้ ทองประมาณ 2 กองนะครับ 2 กองเด๊ะๆเลย เดี๋ยว ครับ ใช้ทอง 2 กอง แล้วทองก้อนหนึ่งมันเท่าไหร่นะ 150 นะครับ 150 คูณ 64 แล้วก็คูณ 2 นะครับ อยู่ที่ราคา 19,200 บาทนะครับ ถ้าคุณเทพตังคุณก็ซื้อมาเลยครับ 2 กอง พอดีผมตังเยอะนะครับ มีเป็นล้านนะครับ <laughs> เสกเอา คนลันทด <coughs> แล้วก็ ต้องทำอะไรวะ เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องมาเอาแอปเปิลฟรี นี่ไงแอปเปิลฟรีนะครับ โชคดีนะมีแจกเนี่ย โอเค แล้วเราก็จะ craft กันเลยนะครับ <coughs> วิธี craft ครับ เอาแอปเปิลวางตรงกลาง แล้วก็เอาทองนะวางล้อมรอบนะครับ ล้อมรอบให้ครบเลย แล้วก็จะได้แอปเปิลทองครับ ก็ไม่ยากนะ ทำไมคนส่วนใหญ่หากันไม่ได้วะ <laughs> เพราะเราเสกตังค์หรือเปล่า <laughs> นะครับ แล้วเราก็มาคุยต่อนะครับ Quest 3แล้ว โอเค ขอบคุณเจ้ามาก ข้าขอเวลารับประแดก เอ้ย กิน เอ้ย รับประทานแป๊บหนึ่งนะ มึงจะเอ้ยอะไรหลายรอบอะครับ ครบครบแคบแคบ เสียงรับประแดก รับประทานกับรับประแดกนะครับ รวมกันแม่งเลยนะครับ <laughs> ขอบใจเจ้ามาก ต่อไปเริ่มจริงแล้วนะ เจ้าต้องตั้งสมาธิ เดี๋ยวเจ้าลงไปฆ่า creeper มาให้ข้าดูสิ มันต้องใช้สมาธิอย่างมากนะครับ ให้ฆ่า creeper 40 ตัวนะครับ แล้วไม่ให้ 40 ตัวดิ ให้ฆ่า creeper นะครับ แล้วเก็บ gunpowder ผงดินปืนอ่ะ มา 40 ชิ้นนะครับผม เมื่อกี้ทำไมเห็นออกกันรัวๆ <laughs> หลุดเหรอ โอเค เราต้องไปฆ่า creeper นะครับ ซึ่งในการฆ่านี่ผมใช้ Holy Axe แล้วกันนะครับ Looting มันเยอะมาก Looting Level 10 ครับ ก็เพิ่มโอกาส drop mon นะฮะ โอเค warp monster เลย โอ้โหเสียงพี่ซอมบี้ ก็รู้สึกจะมีคนมาตีตลอดเลยนะ ไหน creeper วะ ไม่มี creeper เกิดเลย อะไรวะ แต่ผมเสกเอาไว้ได้นะครับ รู้สึกว่าจะมีคนบอกว่ามอนน่ะเกิดเยอะเกิดน้อยไปนะครับ ผมว่ามันก็ไม่น้อยนะฮะ เนี่ย 5 ตัวครับ ได้ 18 อัน โอ้โห เอาเฮ้ย เผื่อตีผิด เผื่อไปตีเสาอีก อ้าว นี่ไงได้ 40 อันพอดีเลย แล้วเราก็ กลับมาคุยต่อนะครับ นี่ warp แม่งเลย warp ไม่ได้วะ ขึ้นไปชั้น2 อ้าว โอเค เอ้ย ขึ้นไม่ได้ โอเคครับ ข้อแรกครับ นี่คุยเริ่มต้น4เจ้านี่มีสมาธิดีนี่งั้นข้าจะให้ลองไปคุยกับเจ้าเมืองแห่งน้ำและเจ้าเมืองแห่งไฟแล้วกัน เขาน่าจะแนะนำอะไรเพิ่มให้เจ้าได้นะ ไปหาพวกเขาเลยนะครับ ก็ให้ไปคุยกับ NPC NPC เจ้าเมืองไฟหรือเจ้าเมืองน้ำนะครับ แต่ตอนนี้เจ้าเมืองไฟยังไม่ได้นะ เห็นไหมเข้าไม่ได้ ก็ไปเจ้าเมืองน้ำเลยนะครับ เริ่ม quest น้ำได้ โดยเอาสมุด quest เริ่มต้นธาตุนะครับ quest เริ่มต้นธาตุ4นะครับ ไปแลกกับ NPC เจ้าเมืองน้ำนี่ไง NPC เจ้าเมืองน้ำยินโดเดย์อยู่เนี่ยนะครับ แลกเลย <coughs> สวัสดีจะได้คุยกับผู้มีพลังจิตมาแล้วสินะ ท่านผู้นั้นน่ะสามารถรู้ถึงเรื่องทุกอย่างได้ โดยเฉพาะเรื่องที่ธาตุมีการแปรปรวน ข้าต้องการที่จะหาผู้กล้าสามารถควบคุมพลังนั้นได้ เอาอาวุธแห่งน้ำไปครอบครอง เจ้าจะลองดูไหมล่ะนะครับ แต่ว่าที่ท่านผู้มีพลังจิตนะครับทดสอบเจ้าน่ะ มันก็แค่เริ่มต้น อย่างแรกนะครับ ให้เจ้าหาแร่ตัวแทนแห่งน้ำ ก็คือแร่ลาพีสนั่นเองนะครับ มา 50 ก้อน 50 ก้อนนี่หมายถึง 50 บล็อกนะครับ เอาแล้ว งานหยาบแล้วตรงนี้ <coughs> ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ <laughs> บล็อกลาพีส เพราะว่าลาพีสก็ขุดหายากเหมือนกันนะ ผมก็แนะนำเหมือนเดิมครับ เทพตังครับซื้อครับ เดี๋ยวผมลองคำนวณดูนะ 50บล็อกเนี่ยมัน เดี๋ยวผมลองดูก่อน ต้องใช้ lapis เท่าไหร่วะ 9คูณ50 450 450หารอยู่ตรงไหนวะ หารอะไรวะ lapis ก้อนละ40หรือ เอ้ยใช่เหรอวะ อ๋อหาร64ก่อน อาจจะอยู่ที่ประมาณ7กอง7กองกับอีกกี่อันก็ไม่รู้นะครับ ประมาณนั้นนะครับงั้นเราตีไปสัก8กองแล้วกันนะครับ ก็ลองดูครับบล็อกละ4อันละ40นะครับต้องเอามาคราฟเป็น บล็อกอีกต้องคูณ9นะครับ เพราะว่าบล็อกหนึ่งใช้9อันไงแล้วก็ต้องคูณกับ อีก50นะครับ คูณ50ราคา 18,000 ครับ ประมาณ เอ้ย ไม่ใช่นะคูณผิดปะวะ เอาใหม่นะครับ 64ครับต้องใช้40คูณ64อ่ะเมื่อกี้ผิดโทษที ใช้อะไรนะ64คูณกับ40แล้วก็คูณกับ8กองนะครับ ใช้ประมาณ 24,800 เอ้ย80 บาทนะครับ 24,480 บาทโอเค ก็ซื้อมาเลยนะครับ สำหรับใครรวยนะ ใครรวยนะครับไม่ต้องผวนนะครับเอาซื้อผิดอีกโอ้โหเสียตังค์เพิ่มเลยนะครับใครรวยไม่ต้องผวนนะครับ ก็จะเป็นตื้นไหลนะครับ อ่ะอีกกองหนึ่ง เศษมันประมาณ3อันนะครับ อ่ะซื้อสัก4อันก็ได้ โอเคแล้วเราไปคราฟเลยนะครับ ต้องคราฟอยู่ไหนวะ อ๋อต้องลงไปนี่นี่หว่าสามารถลงไปเมืองน้ำได้ทางนี้เหมือนกันนะครับง่ายๆเลย ก็คุยกันเลยเอ้ยอย่าพึ่งดิต้องคราฟก่อน3 2แล้ว48แล้ว อ๋อใช้แค่ประมาณ7กองนะครับน้อยกว่า7กองนะครับอ้าวอันนี้ อ๋อ8กองเอ้ยประมาณ7กอง7กองกับอีกกี่อันวะอีก2ประมาณ2อันนะครับ7กองอีก2อันนะครับ โอเคก็แรกเลย ปึ๊บ quest 2นะครับ เจ้าได้แร่แห่งน้ำมาแล้วนี่ ต่อไปให้เจ้าไปหามรกตมาให้ข้า ข้าจะได้เริ่มบททดสอบต่อไปนะครับ หามรกตมาอีกแล้ว ตังค์เหลือเท่าไหร่แล้วแหละ อ้าว 900,000 อยู่วะ <laughs> ได้เยอะไม่ใช่มาจากไหนนะครับ เสกครับ <laughs> ง่ายๆ แล้วก็มาซื้อมรกวยไม่มีขดนะครับ <laughs> มรกวยไม่มีขด 2 อันใช่ไหมครับ 32 อัน มันอันละ 400 บาท 400 คูณ 32 นะครับ ตกอยู่ที่ประมาณ 12,800 บาทนะครับ ก็ชิวๆอยู่นะครับ ซื้อแม่งกองหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็รออะไรกันอะ <coughs> เฮ้ยโดดลงไป เอาเลย อันแรกนะครับ quest เริ่มต้น3โอ้ จะหานี่มาได้เลยเหมือนกันนะเนี่ย เจ้าเคยปลูกพืชฟาร์มไหม การปลูกพืชพวกนี้นะครับ ทำให้จิตใจสงบนะ งั้นเจ้าลองไปปลูกฟักทองนะครับ แล้วเก็บผลผลิตมาให้ข้าแล้วกัน มันไม่ได้เกี่ยวกับสมาธิปะวะ อันนี้คือตั้งใจทำเพื่อหลอกแดกนะครับ ชัดเจนนะครับ หลอกแดก โอเค ต้องไปหาฟักทองมานะครับ ฟักทองเนี่ย ก็จะไปปลูกเองก็ได้นะครับ ซื้อเมล็ดจากช็อปนะครับ เม็ดละ10 บาทเองนะครับ หรือว่าถ้าขี้เกียจนะครับ ก็ลองมาดูตลาดโลกนะครับ นี่ครับ มีคนขายไหม นี่ไงมีคนขายฟักทอง โห แล้ววะ อันนี้แม่งขายกองละ10,000 อันนี้ขาย 5,100 ครับ ก็เลือกดูนะครับ อันไหนคุ้มกว่ากันนะครับ มีคนขายเยอะเหมือนกันนะเนี่ย quest อันไหนไม่ผ่านนะครับ ก็ลองมาดูได้นะ เผื่อมีคนขาย โอ้ขายมาเนี่ย lapis นะครับ มีขาย cash ด้วย คือชื่อมันจะ bug หน่อยครับ เวลาขายเนี่ย ก็เอามาแลกใหม่แล้วกัน นะครับ ซื้อฟักทองมาครับ รู้สึกมันจะคุ้มนะครับ แล้วก็มากดกล่องจดหมายนะครับผม สำหรับใครที่แบบมีพวกแครอท พวกมันฝรั่งแบบนี้นะครับ ถือว่าเป็นของ rare มากเลยนะ คือว่าไม่มีขายครับใน shop อะ ต้องหาเองนะครับ หา drop จากซอมบี้อะไรอย่างงี้นะครับ ของ rare เหมือนกันนั่นแหละแบบนี้ แรกเลย <coughs> quest 4ครับ โอเค งั้นก็ถือว่าเจ้าผ่านภารกิจทั้งหมดแล้วกันนะครับ เย้ ผ่านแล้ว โอ้โห เสียเงินไปต้องเกือบ 50,000 หรือว่าเกินวะ น่าจะเกิน หรือเปล่า ช่างมันเถอะ <laughs> แต่เจ้ายังไม่ได้อาวุธน้ำหรอกนะ เจ้าต้องลองไปคุยกับหัวหน้านักรบแต่ละสายเลยนะครับ เดี๋ยวข้าจะให้ตั๋วแก่เจ้า แล้วเจ้าก็เอาตั๋วนี้มาให้นักรบนะครับ ที่เจ้าต้องการนะครับ โอเค ให้เดินเข้ามาครับ แล้วเราก็เลือกคุยได้เลยนะครับ ว่าอยากได้ อะไรนะครับ จะมีดาบครับ ขวานครับ แล้วก็ธนูนะครับ ในที่นี้ผมทำธนูให้ดูแล้วกันนะครับ ก็เอาตั๋วที่ได้มาเมื่อกี้ เอ้ย อ๋อ ยัง ต้องเอา quest 4แลกเป็นตั๋วก่อนนะครับ quest 4นะครับ แลกตั๋ว ปึ๊บ มา แล้วก็เอามาคุยครับ เนี่ย quest ธนูแห่งน้ำ1สวัสดีข้าคือนักธนูแห่งน้ำ เจ้าสนใจอยากลองควบคุมพลังธนูแห่งน้ำงั้นเหรอ ข้าว่านะครับ เจ้าก็น่าจะทำได้นะ แต่ข้าว่าต้องผ่านการทดสอบของเขาก่อนนะครับ โอเค อย่างแรกให้ไปฆ่า creeper แล้วเก็บหัวดินปืนมา32ชิ้นนะครับ รู้สึกงานนี้ที่ฆ่า creeper เยอะนะครับ ถ้าถามว่าทำไมต้องให้ฆ่า creeper คือ ประมาณว่าแบบเมืองน้ำเนี่ยครับ อาวุธมันจะติด knockback นะครับ ก็คือกระเด็นไกลนั่นเอง ก็คล้ายๆกับ creeper ที่มันระเบิดนะครับ เอาปิดฝนก่อน ก็เลยค่อนข้างจะมีเกี่ยวกับ creeper เยอะหน่อยนะครับ ตีแม่งเลย ตีแม่งเลย 3-4 ชิ้นและอะไรอ่ะ นะครับ ตี ใช้ Holy Axe ครับ โปรโมชั่น 500 ครับ โปรโมทแม่งเลยนะครับ ตีแค่ ตี5ตัวครับ ได้ครบแล้วครับ <laughs> โคตรจะโหด เอ้ยเอ้ยเอ้ย สำหรับไอ้ขวาน Holy ไอ้พวกของ Holy อะครับ มันเป็นของสำหรับหากับของ drop monster โดยเฉพาะเลยไง เพราะว่า looting มันจะเยอะนะครับ looting เวล10เนี่ย โอเค แรกเลย Quest 2แสดงว่าเจ้านี่ก็เก่งไม่เบาเลยนะ แต่การเป็นนักธนูเนี่ยต้องมีทักษะหลบหลีกที่ มากเหมือนกันนะ เอ้ย เดี๋ยว เจ้าก็ควรหาของที่เพิ่มความเร็วได้ แต่ถ้าเจ้าไม่มีก็ใช้ยาแทนก็ได้นะครับ ของที่เพิ่มความเร็วนี่หมายถึงพวกปีกอะไรงี้นะครับ รู้สึกจะมีปีกที่เพิ่ม speed อยู่นะครับ เดี๋ยวผม ขอนอกเรื่องแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน ผมว่ามีอยู่นะปีก อย่างปีก อันนี้ไม่เกี่ยวอ่ะ นี่มันจะมีปีกหนึ่งดี ชุดเกราะอันนี้มัน knockback นะครับ ไม่ก็พวกธนูนะ มันจะมีธนูบางอันที่ติด speed นะครับ นี่อย่างนี้ไง พอถือปุ๊บติด 20% speed นะครับ เดี๋ยวให้ดู อันนี้ยัง วิ่งช้า อันนี้เดินธรรมดาวิ่งช้าอยู่นะครับ แล้วพอกด speed เห็นไหม มันจะเดินเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับ พอวิ่งนี่ก็แบบจู๊ดเลยนะครับ แต่แค่นี้ก็ไม่พอครับ ต้องมียาครับ เขาใน quest อ่ะบอกให้ผลิตยานะครับ 1 ขวดนะครับ ด้านหลังนี่ก็มีสูตรหมดเลยนะว่าทำยายังไงนะครับ ซึ่งไอ้ quest ดาบ quest ขวานี่ก็ต้องผลิตยาเหมือนกันนะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าทำยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาสำหรับ quest ธนูก่อน Quest ธนูนะครับ ให้ตักน้ำนะครับ ตักน้ำเผื่อไว้ แล้วก็นี่ หาแท่นทำยานะครับ ใส่น้ำลงไป ใส่มาเลยได้ อย่างแรกครับ ไม่ใส่หุ่น Nether ลงไปนะครับ หรือ Nether wart นั่นเองนะครับ Nether wart Nether wart นะครับ โอเค ใส่ลงไป แล้วรอสักพักหนึ่งนะครับ ซึ่งไอ้ quest ดาบเนี่ยครับ มันจะใช้เป็นยา strength นะครับ ยาแข็งแกร่งนะครับ quest ขวานี่ต้องใช้ยา regeneration นะครับ ยาเพิ่มเลือดต่อเนื่องนั่นเองนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราทำยา speed ก่อน speed นี่เป็นของ quest ธนูนะครับ วิธีทำนะครับ ให้เราต้องหาไผ่มาครับ ไผ่ฮอร์โมนนะครับ ไม่ใช่ละ แล้วเราก็ craft นะครับ เอามาวางในช่อง craft เป็นน้ำตาลนะครับ แล้วเราก็ใส่ไปเลย เยี่ยมนะครับ ก็ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตอนนี้ในเซิร์ฟเวลาตายแล้วมันไม่ต้องห่วงเรื่องหลุดแล้วนะครับ คือตายแล้วเกิดอัตโนมัตินะ เดี๋ยวให้ดู คิว DarkmosTV เห็นไหมเกิดอัตโนมัติครับ ไม่ต้องมากดไอ้ return to menu แล้วนั่นแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องมีปัญหาแล้วครับ เรื่องตายแล้วหลุดนะครับ ของจะได้ไม่หายด้วย เฮ้ย ไอ้เจ้า อ้าว อะไรวะเนี่ย อ๋อ เผลอขึ้นมาด้านบนอีก เอ้า เฮ้ย มันขึ้นมาด้านบนอ่ะ โอเค นี่ครับ ได้ยา speed แล้วครับ ต่อไปจะทำยาของสายดาบ ยาของที่ quest ดาบนะครับ ยา strength นี่ต้องใช้อะไรวะ อ๋อ ต้องใช้ไอ อันนี้ปืนนะครับ ไม่เกี่ยว ต้องใช้ ไอผงไฟนะครับ เอา blaze rod นะครับ เอามา craft ครับ จะได้เป็น blaze powder มานะครับ หรือผงไฟนั่นเองนะครับ เอาผงไฟมาใส่ลงไปเลย เดี๋ยวเราจะได้ยา strength นะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับก็อย่างบอกไปแล้วนี่ว่าทำ spawn ใหม่อยู่นะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึก map ใกล้เสร็จแล้วแหละ เหลือพวกวางฟรีของฟรี warp อะไรงี้นะครับ หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวพาไปดูแล้วกัน ได้ยา strength แล้วนะครับ ต่อไปสาย quest สายขวานนะครับต้องทำยา regeneration นะครับ เอาที่ใส่ลงไปครับ แล้วก็ เอาไอ้ ghast tear นะครับ วางไป ซึ่งสูตรวิธีทำเนี่ยมีเขียนหมดเลยนะครับจะเขียนหน้าสุดท้ายของ quest นะครับ ส่วนผสมอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวขอทิ้งของนิดนึง รู้สึกเยอะไปนะครับ ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็คุยเลยครับ ผมเป็น quest นี่ใช่ไหม แล้วก็แรกเลย quest 3ครับ ไอยานี่ก็ไม่เกี่ยวนะครับ เป็นของสายอื่นนะครับ อ้าว เจ้าได้ยามาแล้วสินะ แต่ในการต่อสู้นะครับ ข้าคิดว่าแค่ยาวิ่งเร็วคงไม่พอหรอก เจ้าต้องใช้แอปเปิลทองด้วย เดี๋ยวเจ้าลองไปหาแอปเปิลทองมาให้ข้าดูซิว่าเจ้าจะทำได้ไหมนะ หลอกแดกอีกแล้วครับ <laughs> แอปเปิลทองมันมาอีกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ทิ้งไปปะวะ แล้วก็เหมือนเดิมครับซื้อทองใหม่ครับ คราวนี้แอปเปิลทอง32ชิ้นนะครับ ต้องใช้ทองประมาณ4กองนะครับ โอ้โห ก็คูณ2ไปดีครับ เราดูนะครับ 9,600 คูณ 4 ราคาอยู่ที่ 38,400 บาทนะครับ ราคานี่พอๆกับโปรเทคเพชรเลยนะ แพงกว่าหรือเปล่า หรือว่าแพง เอ้ย ถูกกว่านะครับ โปรเพชรมันเท่าไหร่วะ 3 หรือ 40,000 ไม่รู้นะครับ จำไม่ได้ โอเคครับ แล้วเราก็เอาแอปเปิลนะครับ เอาวางไป วางนะครับ วางทอง ได้แอปเปิลทองแล้ว อุ้ยพยนต์ ปึ๊บ โอเคครับ แอปเปิลทองครับ มาคุยต่อ เดี๋ยว quest 4ครับ เจ้าก็น่าจะสามารถควบคุมพลังธนูน้ำได้แล้วแหละ งั้นเจ้าก็ลองเอาธนูนี้ไปใช้ดูแล้วกัน ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเจ้าต้องเก่งขึ้นเยอะมากๆแน่นะครับ อ้าว ได้ quest ได้ธนูแล้วครับ ฟิง โอ้โห Power ครับ Enchant 10 นะครับ Bane of Arthropods นะครับ 10 นะครับ Punch นะครับ 12 ครับ Infinity 1 แล้วก็ Looting 5 นะครับ ถือว่าโหดกว่าไอ้ Pig Bow นะครับ ไอ้ Villager Bow นะครับ ไม่ใช่ Pig Bow โอเค เดี๋ยวเราไปยิง monster เดี๋ยวกันนะครับ ลงไป นะครับ ลองยิงดูนะครับ อ้าว เฮ้ย ยิงไม่โดน อ้าว นัดเดียวตายครับ ไงล่ะ โอ้โห อาจจะไอตัวแมกมานี่มันยิงทีเดียวตายอยู่แล้วนะครับ เราดู skeleton นี้ดิ อ้าว ยิงไม่โดนอีก ไอเจ้าทำไมยิงไม่โดนวะ ไอเจ้ามันก็ไม่ถึงกับนัดเดียวตายนะ แต่ก็เกือบเกือบอยู่นะครับ ทำ damage ได้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับไอเจ้า ยิงไม่โดนเลย ทำไมยิงไม่โดนเลยวะ นั่นแหละ ธนูครับสังเกตง่ายๆนะ เวลายิงโดนมันจะมีเสียงกิ้งกิ้งนะครับ เนี่ยครับ กริ๊ง กิ้ง เอ้ย เอ้า เสียงโคตรน่ารักอะครับ เฮ้ย แล้วเวลาใช้ดาบตีมันมีเสียงป่าวะ อ๋อ มีเสียงนะครับ โอเค จะ กิ้ง กิ้ง ติง ติง <laughs> เสียงโคตรน่ารักอะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับ quest ธนูน้ำนะครับ quest เมืองน้ำนี่เองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดู spawn ใหม่หน่อยแล้วกันนะครับ ให้ดูนิดนึงพอนะ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ยังไม่เสร็จ 100% นะครับ เดี๋ยวต้องตกแต่งอะไรอีกก็ว่าไปนะครับ ก็โอเคอยู่นะ ผมว่านะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ lag กว่า spawn ตอนนี้เปล่านะครับ แต่เมื่อวานลอง TP มาดูก็ไม่ lag นะครับ ลอง TP คนมาดูเขาก็บอกไม่ lag กันนะครับ โอเค ก็รอดูกันต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบหรืออยากเล่นนะครับ ก็มาร่วมเล่นกันได้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe Channel ผมด้วยนะครับ ติดตามคลิปต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ 750 ซับแล้วนะครับ ล่าสุดวันที่ 1 เมษายนนี้นะครับ วันแห่งการโกหกนี่หว่า April Fool Day นะครับ โอ้โห โกหกกันให้มันนะครับ เต็มหน้าเฟซเลยนะครับ การโกหกนี่แบบ โอ้โห โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ